สวัสดีครับท่านผู้ชมต้อนรับสู่ CookingEating กับอาเล็กนะครับปรุงกินกับอาเล็กอีกวันนี้เดี๋ยววันนี้ทำเมนูไก่บ้านกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับไก่สักตัวหนึ่ง ทำเป็น ผัดเผ็ดไก่บ้านนะครับนี่ตัวนี้เหมาะมาก ไก่บ้านนี่ก็จะเนื้อหวานนะครับ เวลาเคี้ยวหนุบหนับ นี่เราก็ได้มาสองตัวตัวเมียหนึ่งตัวนะครับตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียไข่ด้วยไข่ในนะครับเราก็ขึ้นเนื้อแยกกระดูกนะครับ เดี๋ยวกระดูกเราไปต้มต้มตะไคร้ต้มขมิ้นนะครับ แล้วก็ตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันแล้วก็เจียวเครื่องเครื่องแกงนะครับแล้วก็กะปิ ละลายเข้ากันแล้วก็ไก่ลงผัด แยกไข่นี่ไข่เราใส่แล้วพอเริ่มเดือดนะครับ ไข่ตับอะไรพวกนี้ แล้วก็ใส่ทีหลังนะครับเดี๋ยวมันจะแตกซะก่อนสุดยอดครับหอม หอมมากๆนะครับหรือจะเป็นคั่วนี่เขาเรียกว่าทั้งผัดเผ็ดในแนวคั่วนะครับของแกงใต้อร่อย สุดยอดอลังการนะครับเวลาเคี้ยวแบบหนึบตับหนึบหนับนี่จะสุกแล้ว เดี๋ยวเราก็ใส่ใบกะเพราลงไปด้วยเพิ่มความร้อนความเผ็ดขึ้นมานะครับ หอมชื่นใจครับท่านผู้ชม สุดยอดมากๆลองทำกินกันดูนะครับ ก็เราจะกินกับข้าวเหนียวข้าวสวยก็ถือว่าแชมป์นะครับเดี๋ยวน้ำคลุกคลิกแล้วก็ปิดไฟแล้วครับสุกเรียบร้อยครับท่านผู้ชม ฝากทุกท่านด้วยนะครับเป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์ติดตามกดกระดิ่งนะครับ CookingEating กับอเล็ก พาไปปรุงอะไรนะครับในเมนูต่อไป ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีมีความสุขในการรับชมนะครับ คลิปสั้นๆนะครับ ให้ท่านได้มีความสุขและไปปรุงกินดูว่ามันจะแชมป์ขนาดไหนนะครับว่าเนียบขนาดไหน นี่ แกงคั่วไก่บ้านนะครับ CookingEating กับอเล็กนะครับ